ที่นี่เป็นที่ของพา พาไม่ขุดหลุมฝังศพตัวเองหรอกค่ะ
ฉันอยากจะลากศพแกมากระทืบซะ
เก็บชีวิตของเธอไว้ซะอย่าเอามาทิ้งไว้ที่นี่
ฉันอยากแต่งงานนะคะ
แล้วคุณอยากจะแต่งงานกับใครล่ะครับ
กับคุณ พาจะเอาคืนทุกอย่างจากคนที่โกงเราไป ขอบคุณที่แสดงตัวตนให้เห็น ฉันกำลังอยากจะรู้อยู่แล้วเชียวว่าพ่อกับลูกเหมือนกันหรือเปล่า
อะไร
อยู่บ้านนี้ให้สบายนะ แล้วหนูก็จะรู้เองน้าต้องเคยเจอกับอะไรมาบ้าง
เราจะต้องได้ทุกอย่างของเรากลับคืนมา
แต่ที่แม่ฉันพูดเนี่ยว่าเธอเนี่ยมันเก่งเรื่องแย่งของของคนอื่นเนี่ยมันจริงด้วยอ่ะ
รหัสนั้นมันยั่วตายั่วใจแกมากเลยใช่ไหมอีนางพาไลฉันจะทำให้แกสูญสิ้นทุกอย่างให้สาสมกับที่แกมาล้อเล่นกับคนอย่างฉัน
เพราะความชั่วในสายเลือดของยายกับแม่แก ตอนนี้มันตกมาถึงแกเต็มๆทุกอย่างมันต้องเป็นของฉันจำใส่กะลาหัวแกไว้
ใครที่มันจงใจทำร้ายคุณพ่อคุณแม่ของพา พาจะจัดการพวกมันด้วยมือของพาเอง เห็นคุณหายไปก็เลยมาตาม ไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าคนที่ถูกทิ้งขว้างอย่างคุณศิวาจะมีคนมาดูแลหรอ
ปากบอกไม่อยากยุ่งกับพี่ศิวาแต่แกก็สารเลวไปยุ่งกับเขาอะ
ฉันไม่เคยสนใจเขาเลย
เมื่อผมพร้อม ผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณทั้งชีวิต
ผมถามจริงเถอะ คุณเคยบอกรักผมสักครั้งไหม มันก็ถูกแล้วนี่ ใครๆก็อยากมีชีวิตที่สุขสบาย จะมีใครล่ะเลือกที่จะเดือดร้อน
แล้วถ้าคนที่คุณรักนั้นต้องจากไปเพราะฝีมือคนชั่วๆในครอบครัวตัวเอง คุณจะทำยังไง แก้แค้น เอาคืน ทำลายล้าง ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
ผมเลือกไม่ได้ มันคือหายนะของครอบครัวผม แล้วผมจะเลือกอะไร
นั่นสิ ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน